สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของรักแร้ดำนะคะอันนี้โชว์ใต้วงแขนให้เลยนะคะ ว่ารักแร้ขาวกว่าเดิมมากค่ะ เป็นคนที่รักแร้ดำหนังไก่คือเยอะมากนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นสูตรผลัดเซลล์ผิวเร่งด่วนภายใน แปด วันค่ะหลังจากใช้สามวันจะรู้สึกว่าเฮ้ยรักแร้เนี่ยฉันเรียบเนียนขึ้นนะคะ พอใช้ แปด วันเนี่ยคือรู้ได้เลยว่าเฮ้ยมันขาวไวกว่าเดิม เดี๋ยวปอจะให้ดูรีวิวนะคะ มีใต้คอมเมนต์นะอ่ะให้ดูเนื้อกันเลยค่ะว่าเนื้อเขาจะมีความเข้มข้นสูงมากเห็นไหมคะ คือพอทาไปปุ๊บเนี่ยมันซึมเข้าสู่รักแร้ได้อย่างไวคือหายไปเลยไม่เป็นคราบลดกลิ่นตัวลดกลิ่นอับชื้นนะคะ ได้อย่างดีแล้วที่อย่างที่บอกว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นสูตรที่เร่งด่วนผลัดเซลล์ผิวได้ไวมากค่ะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ กับโปรที่แบบว่าใช้สูตรไหนแล้วเห็นผลเหมือนในรีวิวค่ะ ส่วนมากลูกค้าเนี่ยพอจะแนะนำให้ใช้คู่กับสบู่ตัวนี้นะคะ สบู่ตัวนี้มันจะเป็นสบู่ส้มเมลาดินนะคะ ช่วยลดกลิ่นตัวแล้วทำให้เร่งขาวไวค่ะ ตัวนี้ปอยแถมฟรีค่ะกับสำหรับลูกค้าที่ซื้ออันนี้นะคะหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบค่ะ แต่ถ้าวันนี้ลูกค้าซื้อคู่นะคะลดเหลือเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบปอยแถมสบู่ให้อีกหนึ่งก้อนค่ะ เอาเป็นว่าทักแชทมาตอนนี้ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่เห็นผลแล้วขายดีที่สุดเลยค่ะ